ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อยู่กับผมชา Chao Doi เนาะเอ่อท่านผู้ชมเอ่อซึ่งก็ต่อจากที่ที่แล้วนะท่านผู้ชม ที่ผมไปหาตามหาควายเนาะว่าถ้าควายกลับมาเนาะ ผมก็จะตั้งชื่อให้เนาะเมื่อวานเราไม่เจอเนาะท่านผู้ชมซึ่งเมื่อวานผมไปหาไม่เจอ ไม่เจอแต่กลับมา ควายไม่ เราไปตอนเย็นไม่เจอใช่ไหมเออซึ่งควายมันก็กลับมาเราเราก็ประมาณ น่าจะเที่ยงคืนนะผู้ชมมันร้ายกาจมากเลย มัน กลับมาแต่มันจะลงไปฝั่งนู้นแหละพอดีว่าเขา ลูกเขาเจอพอดีเลยลูกลูกก็ไล่มา ลูกก็ไล่มาหา ไล่มาที่บ้านผมเนาะถ้า ผมไม่ได้รู้ผมก็แย่นะควายผมก็ลงไป ที่ นาเขาแล้วก็ไล่ข้าวโพดของเขาเนาะท่านผู้ชมซึ่งก็จะโชคดีอยู่เนาะที่รู้เขา เจอพอดีเลยเนาะมันก็เลยไล่มา ที่บ้านผม ไอตอนนั้นก็ประมาณ เที่ยงคืนนี่แหละท่านผู้ชม เออซึ่งท่านผู้ชม <coughs> ไอวันนี้ช่วงเย็นนี้เนาะผมก็ไป หาไอ หญ้าให้มันเนาะท่านผู้ชมเออซึ่งเราไปเอา กล้วยป่า กล้วยป่าเนาะท่านผู้ชมเราก็ไปหาให้มันกิน ซึ่งพอพอดีว่าเมื่อเช้าผมจะไปปล่อยตั้งแต่เมื่อเช้าเลยผมไปปล่อยไม่ได้พอดีว่าลูก ไอ้ลูกชายมันเนาะไอ้ลูกชายคนโตมันเนาะลูกชายคนโตมัน ซึ่งเพราะว่าไอ้มันเจ็บขาท่านผู้ชมไอ้ซึ่ง ไม่รู้เป็นโดนท่าไหนขาหลานนะ หลานเจ็บไม่รู้โดนอะไร ซึ่งเออเราวันนี้เราก็เลยต้องเลี้ยงแล้วก็พรุ่งนี้เราก็ต้องดูอาการดีถ้าไม่ดีขึ้นเราก็ต้องเลี้ยงต่อไปท่านผู้ชม <coughs> เอ่อท่านผู้ชมเออซึ่งวันนี้พอดีเลย เออ เราก็จะตั้งชื่อให้ควายด้วยนะพอดีมันกลับมาพอดีเลยเดี๋ยวเราจะตามให้ เออซึ่งผมคิดว่าเนาะไอ้ ลูกชายมันเนาะไอ้ ลูกชายคนโตเนาะผมก็จะตามให้ไอ้แจ๊ดเนาะไอ้แจ๊ด ไอ้ ไอ้ส่วนคนเล็กก็แปรเนาะไอ้ตัวเนี้ยชื่อแปรนะแป๊ดแป๊ด แป๊ดเนาะ แป๊ด แล้วก็ เอ่อซึ่งเอ่อเอ่อท่านผู้ชมนะเอ่อซึ่งแม่มันเราก็จะเรียกว่าโฮเนาะท่านผู้ชม แจ๊ดแปรโฮนั่นเองท่านผู้ชมเออซึ่ง ต่อไปเอ่อ น้องควายก็จะมีชื่อเลยเนาะ แจ๊ดตัวนี้แปรเอ่อท่านผู้ชมเออซึ่งที่ชื่อที่ผมเรียกนะไม่ใช่ผม คิดมามั่วๆนะท่านผู้ชม ไม่ใช่คิดมามั่วๆนะเออชื่อที่ผมเรียกนี่มันมีความหมายด้วยนะท่านผู้ชม ไอ้แจ๊ดถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็ เหมือนชื่อผู้ชายผู้หญิงเขากะเหรี่ยงแจ๊ดไม่มีหรอกมีแต่ผู้ชายเท่านั้นไอ้คนโตชื่อแจ๊ดเนาะ ส่วนคนเล็กไอ้ตัวเมียนะคนเล็กแกตัวเมีย ตัวเรียกแปร ไอ้แปรนี่ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็จะชื่อผู้หญิงนะไม่ใช่ชื่อชื่อผู้ชายเหมือนกันแปร แล้วก็แม่เนาะเออชื่อโฮใช่ไหมท่านผู้ชม ชื่อโฮนี่โฮนี่ภาษาอังกฤษนี่บ้านเนาะบ้านใช่ไหมโฮก็คือแม่มันก็จะ ไอ้ก็ความหมายของมันก็คือจะแม่บ้านแม่เรือนก็ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมซึ่ง ต่อไปนี้น้องควายก็จะมีชื่อแล้วนะท่านผู้ชมเจ็ดแปโฮนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งเรา เอาแจ๊ดแจ๊ด เอา ไอ้แปะแปะ แปะแปะ เฮ้ย กินซะแปะ วันนี้เราก็ไปหา หญ้าให้มันไอ้หญ้า หญ้าหรือกล้วยป่า วันนี้เราก็ไปกับน้องชัยนะท่านผู้ชมซึ่ง เอ่อท่านผู้ชมเออซึ่งตอนนี้น้องควาย ถ้าสามตัวเนาะตอนนี้ซึ่งต้มมันก็มีชื่อแล้วเนาะชื่อมันก็คือแจ๊บแปโฮนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งต่อไปเราก็มีชื่อเรียกนั้นเนาะ ตั้งแต่ผมไปเอา กับพ่อเนาะไม่ได้ตั้งเพื่อจะตั้งวันนี้เนาะ เอ่อท่านผู้ชมเออคลิปนี้ ก็เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเออถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กันและใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ